สวัสดีครับ กลับมาพบกับเราบริษัทอีโทคินเทคโนโลยีจำกัดนะครับ ผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายเครื่องมือวัดเครื่องมือทดสอบในโรงงานอุตสาหกรรมทุกประเภทนะครับ วันนี้นะครับเราจะขอมานำเสนอนะครับ ตัว Digital Force Gauge นะครับ ยี่ห้อนี้เด็กนะครับผม ตัวนี้เป็นเครื่องวัดแรงดึงแรงกดนะครับ แบบ Portable นะครับ อันนี้นะครับมากับ Capacity ที่ 200 นิวตันหรือว่า 20 กิโลกรัมนะครับ แบบนี้เด็กนะครับ body ทำจากอลูมิเนียมนะครับแข็งแรงทนทานนะครับ ในเซตของเครื่องนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ มีคู่มือนะครับ1นะครับ มีใบ certificate นะครับ มีสายลิงก์นะครับ ที่ชาร์จนะครับ แล้วก็จะเป็นตัว hook นะครับ งานดึงงานกดนะครับ ตัวนี้ลูกค้าสนใจแรงที่มากกว่านี้หรือน้อยกว่านี้สามารถเลือกได้นะครับ มีได้ตั้งแต่ 10 กิโลกรัมไปถึง 100 กิโลกรัมนะครับ ลูกค้าเลือกได้นะครับ ตามขนาดชิ้นงานที่ลูกค้าต้องการใช้นะครับ หรือเราจะมาสาธิตวิธีการใช้นะครับ ขั้นแรกนะครับ เราจะต้องใส่ฮุกก่อนนะครับ ด้านบนนะครับ อันนี้ผมใส่เป็นงานดึงนะครับ นะครับตัวเครื่องมีการใช้งานปุ่มต่างๆนะครับผมอธิบายนะครับ อันนี้ปิดเปิดเครื่องนะครับ เปิดเครื่องนะครับ กดหนึ่งครั้งนะครับ จะเป็นโชว์โมเดลนะครับ เครื่องนี้นะครับ สามารถอ่านได้3หน่วยนะครับ กิโล ปอนด์ นิวตันนะครับ โหมดมี track นะครับ track ก็คือวัดเป็น real time นะครับ จะไม่โฮค่าให้เราไว้นะครับ ครับ งานกดนะครับ จะเป็นแรงบวกนะครับ ถ้างานดึงจะเป็นแรงติดลบนะครับ ครับ แล้วก็โหมด peak นะครับ peak ธรรมดานะครับ งานกด ถ้าเป็น peak ติดลบนี่จะเป็นดึงนะครับ ปุ่มนี้กด zero นะครับ อันนี้เปลี่ยนโหมดนะครับ จะมี2โหมดนะครับ ส่วนปุ่มนี้ unit ก็คือเปลี่ยนหน่วยนะครับ กิโลปอนด์นิวตันนะครับ ถ้าเราต้องการ memory นะครับ เมื่อเราวัดแล้วเราก็กด memory นะครับ จะมีตัว M กระพริบนะครับ ตัว M กระพริบไปแล้วนะครับ 11.6 นิวตันกด M นะครับ เซฟไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเข้ามาดู ค่านะครับ ขั้นแรกปิดเครื่องก่อนนะครับ ทีนี้มาถึงการดูค่าที่เราเมมไว้นะครับ ให้กดปุ่ม Memory ค้างนะครับ แล้วกด Power 1ครั้งครับ ปุ่มเมมยังค้างอยู่นะครับ ค่า <coughs> จะมีอยู่2ค่านะครับตอนนี้ 11.6 นิวตันเมื่อกี้นะครับ กับค่าแรก 0.1 นิวตันนะครับ ส่วนวิธีการลบ Data นะครับให้เราเลือกไปที่ <coughs> เมมหลังสุดนะครับ แล้วเรากด zero นะครับ จะขึ้นว่า CLR clear นะครับ ตอนนี้ มีอยู่1ค่านะครับกด clear อีกทีหนึ่ง ครับนอนหมดแล้วนะครับ นี่ออกหมดปกติครับ นะครับ อันนี้นะครับ เอาไว้เสียบสายชาร์จนะครับตัวนี้นะครับ ส่วนตัวนี้เป็นสายลิงก์นะครับอันนี้เป็นแบบเก่าอันนี้เป็นแบบใหม่นะครับ แต่ที่แถมมากับเครื่องเป็นแบบใหม่ USB นะครับ แบรนด์นี้เด็กนะครับ โอเคครับวันนี้ผมก็จะขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจ Digital Force Gauge ตัวนี้นะครับ สามารถติดต่อเราได้ที่เบอร์ฮอตไลน์สายด่วน 088 นะครับ 777 7277 นะครับ หรือว่าเยี่ยมชมเราได้ที่ www.itokin2000.com นะครับ วันนี้ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อบริษัทอิโตคินเทคโนโลยีนะครับ หรือสายด่วน 0887777277 หรือสามารถแอดไลน์มาเป็นเพื่อนกับเราได้เลยนะครับ